สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย วันนี้ก็มาพบกับบ่าวลำปางตามข่าวให้กันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาดูว่าอินเดียจะมีการคงการผลิตน้ำตาลทรายให้ได้เยอะๆไปอีกนานแค่ไหน เดี๋ยวเราก็มาดูรายละเอียดต่างๆกันเลยนะครับว่าก่อนอื่นจะไปฟังก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับปีปัจจุบันอินเดียสามารถผลิตน้ำตาลได้สูงเนื่องจากสภาพภูมิอากาศที่เอื้ออำนวย แต่ก็คงไม่อาจคาดการณ์ว่าในปีต่อๆไปนั้นจะเป็นเช่นไร ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของสภาพภูมิอากาศเหมือนกับไทยเราเหมือนกัน และก็นโยบายของภาครัฐและการลงทุนของภาคเอกชนในด้านเครื่องจักรกลการเกษตร รวมทั้งการพัฒนาพันธุ์อ้อยที่จะสามารถให้ผลผลิตและคุณภาพที่เพิ่มสูงขึ้นได้ด้วยนั่นเองครับ ตลอดช่วง 5 ปีที่ผ่านมาอินเดียสามารถผลิตน้ำตาลได้มากกว่าที่ต้องการบริโภคภายในประเทศ เป็นผลให้ต้องผลักดันน้ำตาลส่วนหนึ่งไปยังตลาดโลก โดยในปีการผลิต 2021/22 นั้น อินเดียส่งออกน้ำตาลไปแล้วมากกว่า 8 ล้านตัน ถือว่าอยู่ในระดับที่น่าพึงพอใจอยู่พอสมควรที่ประมาณราคาที่ 18-20 เซนต์ต่อปอนด์นั่นเองครับสำหรับน้ำตาลทรายเบอร์ 11 นั้น และมีความเป็นไปได้ว่าหากราคาน้ำตาลในตลาดโลกต่ำกว่า รัฐบาลอาจต้องยื่นมือเข้ามาเพื่อสนับสนุนให้มีการส่งออกน้ำตาลนั่นเอง โดยทั่วไปแล้วการผลิตอ้อยของเกษตรกรอินเดียนั้นเป็นการติดต่อกันโดยตรง ระหว่างเกษตรกรชาวไร่อ้อยของอินเดียกับโรงงานน้ำตาล โดยไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางอย่างไรก็ตาม การที่จะเพิ่มผลผลิตอ้อยของอินเดียกลับขึ้นมาอยู่กับที่2เงื่อนไขหลักคือการขาดแคลนที่ดิน และก็การบริหารจัดการน้ำแม้ว่าผลผลิตอ้อยจะมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น แต่การไม่สามารถขยายพื้นที่ปลูกอ้อยออกไปได้อีก ก็กลายเป็นข้อจำกัดประกอบกับรัฐบาลเองก็คงไม่ได้ต้องการให้มีการขยายไปมากกว่านั้น เนื่องจากรัฐบาลเองก็เข้ามาพยายามผลักดันให้มีการนำน้ำตาลส่วนเกินไปสู่การผลิตเอทานอลและอุตสาหกรรมอย่างอื่นด้วยนั่นเองครับ ส่วนประเด็นเรื่องของน้ำนั้น พบว่าอินเดียใช้น้ำประมาณ80%ของประเทศไปเพื่อทำการเกษตร ซึ่งรัฐบาลก็มีความกังวลกับเรื่องดังกล่าว ในการที่จะต้องมีน้ำให้เพียงพอสำหรับบริโภคด้วย โดยในปีที่ผ่านมาอ้อยดีเพราะมีฝนตกลงมามากเหมือนไทยเช่นเดียวกันครับ รัฐบาลมีความกังวลว่าทรัพยากรน้ำที่กำลังจะหมดลงจะส่งผลต่อภาพรวมของประเทศ ทั้งการทำเกษตรและการสำรองเพื่ออุปโภคและบริโภคผลักดันให้มีการผลิตพืชไร่ต่างๆรวมทั้งอ้อยต้องอาศัยน้ำจากฝนเป็นหลักซึ่งนั่นทำให้ยากจะคาดเดาเรื่องปริมาณผลผลิตอ้อยและน้ำตาลที่จะได้ในแต่ละปีเพราะขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำฝนและการเกิดมรสุมในแต่ละปีซึ่งมีความแตกต่างกันไปโดยแต่ละเขตเช่นรัฐมหาราชมีการพึ่งพาน้ำฝนมากกว่าในรัฐอุตตรประเทศเป็นต้นในอุตตรประเทศมีระบบชลประทานที่ดีเนื่องจากมีน้ำที่ไหลมาจากเทือกเขาหิมาลัยส่งผลให้อ้อยในอุตตรประเทศดีกว่าอ้อยในรัฐอื่นๆถึงกระนั้นก็ต้องไปพิจารณาว่าการที่จะเพิ่มปริมาณน้ำตาลให้ได้ต้องมีการเพิ่มประสิทธิภาพของการใช้เครื่องจักรกลการเกษตรการลงทุนในการพัฒนาพันธุ์อ้อยโดยส่วนหนึ่งเห็นได้ว่าในปี 2009 ที่มีการส่งเสริมอ้อยพันธุ์ใหม่ส่งผลให้ผลผลิตอ้อยปรับเพิ่มขึ้นจาก 60 ตันเท่ากับเฮกแตร์ขึ้นเป็น 80 ตันเท่ากับเฮกแตร์นั่นเองส่วนในรัฐมหาราชและกรกฎากะมีสภาพภูมิอากาศที่เหมาะสมกับการปลูกอ้อยก็จริงแต่เป็นเขตพื้นที่ซึ่งต้องอาศัยสภาพมรสุมเป็นหลักการนำน้ำที่จะใช้เพื่อการอุปโภคบริโภคมาใช้เพื่อการผลิตอ้อยเป็นความขัดแย้งกันและอ้อยในพื้นที่ดังกล่าวมักจะประสบปัญหาความแห้งแล้งอย่างต่อเนื่องเนืองนั่นเองเป็นเรื่องยากที่จะบอกว่าอ้อยและน้ำตาลของอินเดียจะยังคงปริมาณมากเช่นนี้ไปเรื่อยๆได้หรือไม่เนื่องจากการไม่สามารถขยายพื้นที่ปลูกอ้อยจึงจำเป็นต้องเพิ่มผลผลิตอ้อยต่อพื้นที่เป็นสำคัญขณะเดียวกันเป็นนโยบายของภาครัฐในการผลักดันอ้อยส่วนหนึ่งให้นำไปใช้เพื่อการผลิตเอทานอลก็อาจจะส่งผลกระทบต่อการผลิตอ้อยในระยะยาวนอกจากนั้นสภาพภูมิอากาศก็เป็นเงื่อนไขและข้อจำกัดจึงกลายเป็นภาพที่ออกมาและไม่สามารถคาดการณ์ได้ว่าในอนาคตอินเดียจะเป็นประเทศที่ผลิตน้ำตาลเพื่อส่งออกในตลาดโลกและผลักดันให้ปริมาณน้ำตาลในตลาดโลกปรับเพิ่มขึ้นได้อีกหรือไม่ต่อไปก็ต้องมาคอยดูกันนั่นเองครับผมนี่ก็คือข่าวเรื่องราวทั้งหมดที่ผมเอามาเล่ากล่าวบอกข่าวให้พ่อแม่พี่น้องได้รับรู้รับทราบโดยทั่วกันนั่นเองครับผมชอบคลิปนี้และมีประโยชน์ก็ช่วยกดและก็ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ